ปรับเปลี่ยนความคิดกับอาจารย์ไวท์ไววิทย์เพื่อให้คุณได้พบกับตัวเองในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม
พี่ไว้ครับ
ครับ
ในคลาสฝึกอบรมหัวหน้ามักชอบถามครับว่าทำไมลูกน้องชอบเข้าใจผิดทั้งๆที่ตัวเองปรารถนาดีกับลูกน้องครับ
นั่นน่ะสิทุกคนเคยคิดไหมครับว่าหัวหน้าหลายคนนะมีความปรารถนาดีตั้งใจดีเจตนาดีกับลูกน้องแต่ลูกน้องกลับชอบคิดว่าหัวหน้าเรื่องมากหัวหน้าอคติหัวหน้าไม่ยุติธรรมแล้วก็ชอบเอาหัวหน้าไปนินทาว่าร้ายกันเป็นประจำนะครับผมอยากจะเฉลยนะครับทั้งหัวหน้าผู้บังคับบัญชาทุกคนลองไปปรับใช้ดูนะเหตุผลหลักๆก็เพราะว่าเรามีเจตนาที่ดีแต่ปัญหาคือการสื่อสารและพฤติกรรมที่เราแสดงออกมามันย้อนแย้งกับเจตนาที่ดีของเรายกตัวอย่างเช่นหัวหน้าหลายคนมีเจตนาที่ดีอยากให้ลูกน้องทำงานเก่งทำงานถูกต้องทำงานละเอียดทำงานรอบคอบเราเจตนาดีแบบนี้ใช่ไหมแต่พอเราเจอลูกน้องเมื่อไหร่เราชอบจับผิดเราชอบจู้จี้นะครับเจอหน้าลูกน้องเราชอบตำหนิลูกน้องนะครับและลูกน้องเขาก็เลยไม่เข้าใจเจตนาเราเขาก็เลยเข้าใจว่าทำไมหัวหน้าจ้องจับผิดหาเรื่องเขาอยู่ตลอดเวลาเขาทำอะไรก็ไม่เคยถูกต้องเลยผมก็เลยอยากให้เคล็ดลับง่ายๆดังนี้นะถ้าอยากให้ลูกน้องเข้าใจคำแนะนำของผมคือ เวลาทำงานจ้องจับผิดให้น้อยลงมองหาข้อเสียให้น้อยลงและพยายามมองหาข้อดีของลูกน้องให้มากขึ้นข้อถัดมาครับตำหนิลูกน้องให้น้อยลงแต่ชื่นชมหรือชมเชยลูกน้องให้มากขึ้น ประเด็นคือพนักงานหลายคนตั้งใจทำงานมากครับแต่พอทำผิดปุ๊บหัวหน้าตำหนิตำหนิตำหนิเจตนาของหัวหน้าคืออยากให้ลูกน้องเก่งแต่ลูกน้องรู้สึกว่าอะไรครับลูกน้องเข้าใจว่าหัวหน้าอคติมองหาแต่ข้อเสียเขาจ้องจับผิดเขาฉะนั้นผมแนะนำเวลาน้องทำดีเราต้องชมเชยน้องเวลาผลงานเกินเป้าเราต้องพูดให้เขารู้สึกประทับใจอ่ะพูดให้เขารู้สึกดีให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเขา แต่คนจำนวนมากพอเราไม่ชมน้องอ่ะน้องก็จะรู้สึกว่าทำดีได้ดีไม่มีประโยชน์เลยฉันทำพลาดนิดเดียวฉันก็โดนตำหนิฉันก็โดนจ้องจับผิดฉะนั้นตำหนิให้น้อยลงชมเชยให้มากขึ้นนะครับออกคำสั่งให้น้อยลงแต่เปลี่ยนเป็นอะไรครับสอนงานน้องให้มากขึ้น ให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับน้องให้มากขึ้นแต่ชี้นิ้วสั่งให้น้อยลงนะครับผมข้อถัดมาเวลาน้องทำผิดผมแนะนำกล่าวโทษให้น้อยลงแต่แสดงความรับผิดชอบด้วยการขอโทษน้องให้มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เวลาเกิดความผิดพลาดใด ๆ จะตำหนิน้องหรือจะกล่าวโทษน้องอย่างเดียวว่าเนี่ยทำไมทำงานแบบนี้ทำไมไม่รอบคอบทำไมไม่รู้จักตรวจสอบ แทนที่จะโทษโทษโทษน้องแบบนี้ ลองเปลี่ยนเป็นคำพูดว่าเฮ้ยส่วนหนึ่งพี่ก็ผิดนะ พี่ขอโทษนะ พี่ให้คำแนะนำไม่ครบถ้วน เรามาร่วมกันรับผิดชอบ โอ้โห ถ้าน้องได้ยินน้องฟังน้องรู้สึกไงครับ
ว้าวเลยนะ
ว้าวเลยนะ น้องจะรู้สึกว่าโหพี่คนนี้แบบเท่มากอ่ะ มีปัญหาอะไรช่วยกันรับผิดชอบ น้องจะมีกำลังใจในการแก้ปัญหาได้ดีขึ้นครับ ข้อถัดมาครับหงุดหงิดให้น้อยลง อารมณ์เสียให้น้อยลง เพราะเมื่อไหร่ที่เราหงุดหงิดอารมณ์เสียบ่อยๆเหวี่ยงบ่อยๆ น้องจะรู้สึกเกร็งไปหมดจะให้ผมแนะนำนะครับ เหวี่ยงให้น้อยลงหงุดหงิดให้น้อยลง แต่ทำไมครับ ยิ้มแย้มให้มากขึ้น น้องจะรู้สึกผ่อนคลาย และน้องจะรู้สึกว่าบรรยากาศในการทำงาน มันเป็น safe zone สำหรับน้องมากขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาทำงานแน่นอนงานมันก็เครียดแหละ แต่ผมแนะนำนะเคร่งเครียดให้น้อยลง แต่แจ่มใสให้มากขึ้น เพราะเมื่อไหร่ที่เราแจ่มใสบรรยากาศมันจะมีชีวิตชีวา บรรยากาศมันจะผ่อนคลาย แล้วเวลาน้องติดขัดมีปัญหาตรงไหน เขากล้าที่จะเดินเข้ามาถามเรา ข้อถัดมานะ วางฟอร์มเกร็กขรึมให้น้อยลง เพราะเมื่อไหร่ที่เราวางฟอร์มเยอะน้องก็จะเกิดความรู้สึกอะไรครับผม
ไม่กล้าเข้าใกล้นะ
ก็ไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าถาม ไม่กล้าปรึกษานะครับ แต่เปลี่ยนจากการเก๊กขรึมให้เป็นการยิ้มและการรู้จักขอบคุณน้องให้มากขึ้น ฉะนั้นแค่เราเปลี่ยนเท่านี้แหละครับ น้องจะเข้าใจเจตนาเราได้ดีขึ้น เขาก็จะให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือกล้าปรึกษาเรามากขึ้น ความเข้าใจผิดในการทำงานจะลดน้อยลงทันทีครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ สู้ๆครับผม ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ